สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมอาณาจักรพระเครื่องวันนี้เป็น อี พี ที่ เจ็ดสิบแปด นะครับ ประจำวันที่ ห้า เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็สวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับพี่วันนี้ วันนี้มาเปิดในราคานะครับ พี่วันนี้หลากหลายราคาเลยนะครับ พี่วันนี้ราคาไม่เท่ากันนะพี่นะวันนี้ได้ของมาเยอะพอสมควรนะครับ พี่เป็นพวกเครื่องรางนะครับ พี่นี่ครับดูครับมีมีดนะครับนี่ครับ มีมีดมีเครื่องรางนะครับ ผมมีสร้อยนะครับ ตะกรุดโอ้โหหลากหลายเลยครับนำพี่นะวันนี้ วันนี้หลากหลายเลยนะครับ พี่ ราคาไม่เท่ากันนะครับ พี่แต่ละองค์ราคาตามที่ผมบอกเลยนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจองค์ไหนนะครับ ติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม ศูนย์ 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 สี่ เก้า นะครับ หรือ แอดไลน์ โอ ยู เอ็ม เจ็ด หนึ่ง สี่ หก นะครับ หรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวไปเปิดหัวที่รายการที่หนึ่งนี่ครับพี่ รายการที่หนึ่งเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ครับ รายการที่หนึ่งนะครับ มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ รายการนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูใบมีดข้างในนะครับพี่ อันนี้ใบมีดข้างในนี่ เป็นมีความเก่านะพี่นะ เป็นสนิมนะครับพี่ นี่ครับ แต่เป็นสนิมนะพี่นะ นี่ครับ รายการที่หนึ่งนะครับ รายการนี้นะครับ ตัวฝัก ตัวด้ามนะครับ อันนี้ อ่า ผมไม่ทราบนะพี่นะว่าวัสดุแน่ชัดนี่เป็นอะไรนะครับ พี่ แต่ส่วนตัวผม ผมมองว่าเป็นกระดูกนะครับ พี่ เป็นกระดูกนะครับ นี่ครับ ไม่ ไม่น่าใช่งานะพี่นะไม่น่าใช่งานะครับ ก็ไม่ได้อยากการันตีว่าเป็นงาให้พี่ๆนะครับ พี่ๆท่านใดดูชอบ เอาเป็นว่าพี่ๆท่านใดดูชอบแล้วทักมาเลยดีกว่านะครับพี่ นี่ครับ เดี๋ยวไปบอกเป็นงาแล้วไม่ใช่นะครับพี่ เพราะว่าผมก็ ถามเจ้าของบ้านเขาก็บอกว่าไม่ ไม่น่าใช่งานะครับ พี่เขาพูดอย่างนี้แต่ผมเห็นว่าสวยดีนะครับ นี่ครับ อันนี้แกะเป็นสิงนะพี่นะแกะเป็นสิงนะครับ อันนี้แกะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อเดิม รายการที่หนึ่งนะครับ รายการนี้เอา สองพันแปดร้อย บาทครับพี่ รายการที่หนึ่ง รายการต่อไปนะครับ รายการที่สอง สักครู่นะครับ รายการที่สองนะครับ อันนี้เป็น นางกวักนะครับ พี่เป็นงานนางกวักนะครับ อันนี้เป็นงานะพี่นะ หลวงพ่อเดิมนี่ครับ อันนี้เป็นงานะครับ ผมการันตีงาให้เลยนะพี่นะ นี่ครับ งาฉ่ำๆเลยนะครับ รายการที่สองนะครับ รายการนี้นี่ครับ ถ้าเป็นงานี่ลายงาลายอะไรจะขึ้นเลยนะพี่นะ นี่ครับ มีรอยจานด้วย หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ รายการที่สองนะครับ รายการนี้นะครับ เอา หนึ่งพัน บาทถ้วนครับพี่ รายการที่สอง รายการต่อไปรายการที่สาม รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ กับพระปิดตาหลวงพ่อเดิมรายการที่สามนะครับ รายการนี้นะครับ แพ็คคู่ ทู in วัน นะครับ เลี่ยมกรอบนะครับ ผมเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ กับพระปิดตางาแกะนะครับหลวงพ่อเดิมรายการที่สามนะครับรายการนี้เอา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทพอครับพี่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท รายการที่สาม รายการต่อไปรายการที่สี่ รายการที่สี่นะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อเดิมอีกหนึ่งองค์ครับพี่แกะสลักเป็นพระสมเด็จนะครับนี่ครับ รายการที่สี่นะครับรายการนี้นะครับผมรายการนี้เอาแปดร้อยบาทพอครับพี่ รายการที่สี่ ราคาไม่เท่ากันนะครับพี่แต่ละองค์นะครับพี่ผมก็ไลฟ์ไปด้วยต้องนึกราคาไปด้วยนะครับพี่เพราะว่าเปิดผิดเปิดถูกก็ตามนั้นนะพี่นะนะครับผมเปิดไปแล้วนะครับพี่เปิดไปแล้วรายการต่อไปรายการที่ห้า รายการที่ห้าอันนี้เป็นตะกรุดนะครับพี่เป็นตะกรุดนะครับรายการที่ห้านะครับรายการนี้ นี่ครับ รายการนี้เอาเจ็ดร้อยบาทพอครับพี่รายการที่ห้า รายการต่อไปนะครับรายการที่หกเดี๋ยวสักครู่นะครับ รายการที่หกนะครับอันนี้เป็นตะกรุดโทนหนังเสือนะครับ อาจารย์นองนะครับ วัดกลางท่าเรือนะครับนี่ครับ รายการที่หกนะครับรายการนี้นะครับผมนี่ครับ เลี่ยมกันน้ำ ตรงนะด้านในมีเขียนว่าตะกรุดโทนหนังเสือนะครับพี่รายการที่หกนะครับรายการนี้เอาเก้าร้อยบาทพอครับพี่รายการที่หก รายการต่อไปรายการที่เจ็ดนะครับอันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับพี่ รายการที่เจ็ดนะครับรายการนี้นะครับผมไม่ทราบที่นะครับรายการนี้เอาหกร้อยบาทพอครับพี่รายการที่เจ็ด รายการต่อไปนะครับรายการที่แปดนะครับรายการที่แปดนี่ครับตะกรุดใบลานนะพี่นะลอยจานเต็มดอกนะครับรายการที่แปดนะครับรายการนี้ถักเชือกนะครับ เก่าๆเลยนะครับพี่เก่าๆเลยรายการที่แปดนะครับรายการนี้เอาหกร้อยบาทครับพี่หกร้อยบาทรายการที่แปด รายการต่อไปรายการที่เก้านะครับรายการที่เก้า เป็นหนังนะพี่นะเป็นหนังม้วนนะครับไม่ทราบว่าเป็นหนังอะไรนะพี่นะนี่ครับ รายการที่เก้านะครับรายการนี้เอาหกร้อยบาทเท่ากันครับรายการต่อไปรายการที่สิบนะครับ อีกหนึ่งดอกครับพี่ ไม่ทราบที่นะครับพี่ไม่ทราบที่ รายการที่สิบนะครับรายการนี้นี่ครับถักเชือกนะครับถักเชือก ไม่ทราบที่นะครับผมรายการที่สิบนะครับรายการนี้เอาหกร้อยบาทครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบเอ็ด รายการที่สิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญกะไหล่ทองนะครับหลวงพ่อกั่นวัดพญาติการามนะครับ หลังหลังเสี้ยนตองนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับรายการนี้นะครับผมนี่ครับกะไหล่ทองรายการนี้เอาห้าร้อยบาทครับพี่ รายการต่อไปรายการที่สิบสอง เป็นเหรียญลมดำหลวงพ่อกั่นนะครับรายการที่สิบสองนะครับรายการนี้หลังเสี้ยนตองเหมือนกันนะครับพี่ รายการที่สิบสองนะครับเอาห้าร้อยบาทครับ รายการต่อไปรายการที่สิบสาม เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐปีศูนย์สามนะครับรายการที่สิบสามนะครับลมดำสวยๆคมๆเลยนะพี่นะ รายการที่สิบสามรายการนี้เอาห้าร้อยบาทครับพี่รายการต่อไปรายการที่สิบสี่ รายการที่สิบสี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรสองสี่หกศูนย์นะครับ รายการที่สิบสี่นะครับรายการนี้เอาห้าร้อยบาทครับรายการต่อไปรายการที่สิบห้า เหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามรุ่นแรกนะครับกระไหล่ทองรายการที่สิบห้านะครับรายการนี้นะครับผม เอาห้าร้อยบาทเท่ากันครับพี่รายการที่สิบห้า รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบหกนะครับเป็นไม้แกะพระปิดตานะครับพี่ไม่ทราบที่นะครับรายการที่สิบหกนะครับผมรายการนี้ เป็นไม้แกะพระปิดตาไม่ทราบที่นะครับรายการที่สิบหกรายการนี้เอาสี่ร้อยบาทครับพี่ รายการที่สิบหกรายการต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะครับนี่ครับ ไม่ทราบที่นะครับพี่เป็นไม้แกะพระปิดตาวันนี้ได้เครื่องรางมาเยอะเลยนะครับพี่รายการที่สิบเจ็ดนะครับนี่ครับด้านหลังอุดตะกุดด้วยนะครับรายการนี้เอาสี่ร้อยบาทครับพี่รายการที่สิบเจ็ดรายการต่อไปรายการที่สิบแปด เป็นอาองคตนะครับหลวงพ่อดิ่งตัวใหญ่เลยนะครับพี่รายการที่สิบแปดนะครับรายการนี้นะครับ องคตหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะครับตัวใหญ่เลยนะครับรายการนี้เอาหกร้อยบาทครับพี่รายการที่สิบแปด รายการต่อไปรายการที่สิบเก้านะครับรายการที่สิบเก้าเป็นพระปิดตาหลวงพ่อคลนวัดบางแสะนะครับ รายการที่สิบเก้านะครับรายการนี้นะครับใต้ฐานมีตะกรุดหนึ่งดอกนะครับ รายการนี้เอาสี่ร้อยบาทครับรายการที่สิบเก้า รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบนะครับพระปิดตาไม้แกะไม่ทราบที่นะครับ รายการที่ยี่สิบนะครับรายการนี้เอาสี่ร้อยบาทเท่ากันครับพี่รายการที่ยี่สิบ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับนี่ครับพระปิดตาไม่ทราบที่นะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับรายการนี้สี่ร้อยบาทเท่ากันครับพี่รายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะครับเป็นตะกรุดอากระสุนปืนนะครับพี่ รายการที่ยี่สิบสองนะครับรายการนี้ไม่ทราบที่นะครับพี่ไม่ทราบที่นะครับ รายการที่ยี่สิบสองนะครับผมรายการนี้สี่ร้อยบาทครับพี่ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสาม รายการที่ยี่สิบสามนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบสามนะครับ พระสมเด็จนะครับผมรายการที่ยี่สิบสามนะครับรายการนี้เอาสามร้อยบาทครับพี่ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ผงของขวัญปากน้ำภาษีเจริญ รายการที่ยี่สิบสี่นะครับสามร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบห้า พระปิดตาหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยองรายการที่ยี่สิบห้านะครับสามร้อยบาทต่อจากนี้สามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับพี่รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบหกปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับรายการที่ยี่สิบหก ต่อจากนี้องค์ละสามร้อยบาทยาวๆเลยนะครับผมรายการที่ยี่สิบหกนะครับรายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดพระพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนโตงบุญเติมนะครับรายการที่ยี่สิบเจ็ด รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับรายการที่ยี่สิบแปดนะครับ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะครับพระสมเด็จจิตรลดานะครับรายการที่ยี่สิบเก้า รายการต่อไปรายการที่สามสิบเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับเหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงรายการที่สามสิบนะครับ รายการต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ รายการที่สามสิบเอ็ด รายการต่อไปรายการที่สามสิบสองนะครับพระสมเด็จนะครับรายการที่สามสิบสอง รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบสามนะครับเป็นเหรียญแปะลงสีนะครับรายการที่สามสิบสามจับขอบเงินนะครับปีหนึ่งเก้า รายการต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะครับเป็นนี้เป็นเหรียญหลวงปู่หงนะครับรายการที่สามสิบสี่ รายการต่อไปรายการที่สามสิบห้าเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับรายการที่สามสิบห้า สามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับพี่ต่อจากนี้รายการต่อไปรายการที่สามสิบหก รายการที่สามสิบหกเป็นเหรียญหลวงปู่หงนะครับจังหวัดสุรินทร์ปีสี่สามนะครับรายการที่สามสิบหก รายการต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับรายการที่สามสิบเจ็ด สองสี่เจ็ดสาม รายการต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะครับ เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับรายการที่สามสิบแปด รายการต่อไปรายการที่สามสิบเก้าเหรียญฉลุหลวงพ่อเดิมสองสี่แปดสอง รายการที่สามสิบเก้า รายการต่อไปนะครับรายการที่สี่สิบนะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับเนื้ออันปาก้าหลังยันสี่นะครับรายการที่สี่สิบนะครับ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดนะครับเหรียญหลวงพ่อฉุยรุ่นแรกนะครับรายการที่สี่สิบเอ็ด รายการต่อไปรายการที่สี่สิบสองเหรียญหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันรุ่นหนึ่งนะครับรายการที่สี่สิบสอง รายการต่อไปนะครับรายการที่สี่สิบสามนะครับเป็นสมเด็จหลวงพ่อกวยนะครับ รายการที่สี่สิบสาม รายการต่อไปรายการที่สี่สิบสี่อีกหนึ่งองค์ครับพี่เป็นเนื้อสีดำนะครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม รายการที่สี่สิบสี่ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบห้านะครับพี่รายการที่สี่สิบห้านี่ครับเป็นสร้อยนะครับพี่เป็นสร้อยนะครับอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่สามร้อยนะพี่นะนะครับนี่ครับเป็นสร้อยนะครับ รายการที่สี่สิบห้านะครับเป็นหัวช้างนะครับเป็นสร้อยกระดูกนะพี่นะเป็นสร้อยกระดูกนะครับนี่ครับเป็นกระดูกแกะนะครับพี่นี่ครับสวยๆเลยมองเผินๆนี่คล้ายๆงาเลยนะพี่นะคล้ายๆงาเลยนะครับนี่ครับบางเม็ดจะฉ่ำนะครับเพราะว่าอาจจะโดนโดนเหงื่อโดนอะไรมานะพี่นะนี่ครับ เป็นสร้อยนะครับพี่เป็นสร้อยนะครับนี่ครับ รายการที่สี่สิบห้านะครับรายการนี้เอาเจ็ดร้อยบาทพอครับพี่รายการที่สี่สิบห้ารายการต่อไปนะครับรายการที่สี่สิบหกรายการที่สี่สิบหกอันนี้เป็นประคำนะครับพี่ เป็นลูกประคำนะครับแล้วก็มีพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมหนึ่งองค์นะครับ รายการที่สี่สิบหกนะครับรายการนี้นี่ครับ ไม่รู้ว่าประคำกี่เม็ดนะพี่นะนี่ครับ เป็นสร้อยลูกประคำนะครับเป็นสร้อยลูกประคำขนาดนี้ สวมหัวสวมหัวไม่ได้นะพี่นะสวมหัวไม่ได้นะครับ เอ๊ะหรือว่าได้ โอ้ไม่ได้นะพี่นะลองสวมแล้วติดติดหัวนะพี่นะแต่ก็เส้นใหญ่อยู่นะครับพี่นี่ครับ รายการนี้เอาเจ็ดร้อยบาทเท่ากันครับพี่รายการสุดท้ายนะครับพี่รายการนี้รายการที่สี่สิบหก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกรายการที่สี่สิบหกนะครับ สี่สิบหกรายการนะพี่นะวันนี้สี่สิบหกรายการนะครับผมราคาตามที่ผมบอกเลยนะครับพี่แต่ละองค์ราคาไม่เท่ากันนะพี่นะพี่พี่ท่านใดนะครับสนใจติดต่อเบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง แปด สาม ศูนย์ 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 สี่ เก้านะครับหรือแอดไลน์ โอ ยู เอ็ม เจ็ด หนึ่ง สี่ หกนะครับหรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับผมขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้กับผมด้วยนะครับพี่ๆท่านใดรับชมตอนทานข้าวขอให้ทานให้อร่อยนะครับพี่ๆท่านใดรับชมก่อนนอนขอให้นอนหลับฝันดีสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับขอบพระคุณครับ